เรื่องราวของกสิกรรมกับเศรษฐกิจกับสุขภาพใช่ไหม ทั้ง 3อย่างเลยใช่ไหมมันเป็นเรื่องที่สัมพันธ์กัน
ค่ะ
กสิกรรมนี่แหละเป็นหัวใจของเศรษฐกิจที่ดีของสุขภาพที่ดีนะ เพราะกสิกรรมเนี่ยหนึ่งก็จะทำให้ เรามีอาหารกสิกรรมไร้สารพิษนะจะทำให้เราได้อาหารและสมุนไพรไร้สารพิษ อาหารและสมุนไพรไร้สารพิษนี่แหละที่จะทำให้สุขภาพดีนะแล้วเราสุขภาพดีเราก็ทำการงานต่างๆได้ดีไม่ต้องเสียเงินเสียทองไป ดูแล รักษาโรคของเรานะแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลา ไปดูแลรักษาโรคใช่ไหมแล้วเราก็มีสมรรถนะที่ดีสมรรถนะที่ดีก็ทำกิจกรรมการงานได้ดีทำกิจกรรมการงานที่ดีงามที่เป็นประโยชน์ได้ดีก็เลี้ยงชีวิตตัวเองและเลี้ยงชีวิตคนอื่นได้ดีนะเอาสิ่งเหล่านี้ไปค้าไปขายต่อด้วยก็ได้มีทั้งอาหารมีทั้งสุขภาพที่ดีแล้วนะก็ไปทำกิจกรรมการงานที่ดีได้ไปทำกิจกรรมการงานที่ดีก็เอามาพึ่งตนแล้วก็เกื้อกูลช่วยเหลือผู้อื่นได้อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจก็ดีสินะโอ้โหอาหารก็มีความมั่นคงสุขภาพก็ดีนะทั้งอาหารทั้งสุขภาพที่ดีเนี่ยนะเศรษฐกิจก็มั่นคงแน่นอนแหละทั้งไม่ต้องเสียเงินทองไปรักษาโรคใช่ไหม ไม่ต้อง เสียเวลาไปรักษาโรคแล้วเราก็มีสมรรถนะที่ดี ทีนี้ก็ทำสิ่งดีๆได้หมดแหละสิ่งดีสิ่งไหนที่เป็นประโยชน์ก็มาพึ่งตนแล้วก็ไปเกื้อกูลคนอื่นได้ยิ่งมีใจที่ดีด้วย มีจิตใจที่ดีนะไม่ได้เอารัดเอาเปรียบคนแต่ปรารถนาดีต่อคนก็ให้ฟรีๆให้กันถูกๆต้นทุนของชีวิตก็ลดลง ต้นทุนของชีวิตลดลงแต่ทุกคนมีของกินของใช้บริการที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตและมีต้นทุนในการ สร้างผลผลิตต่างๆที่มันถูกใช่ไหมพอ มีแบบนี้ก็สามารถแจกจ่ายเจือจานได้ทั้งพึ่งตัวเองทั้งแจกจ่ายเจือจานออกไปได้ดีนะด้วยจิตใจที่ดีของตัวเองเพราะเมื่อทุกคนลดค่าใช้จ่ายลงลดค่าใช้จ่ายลงข้าวของก็ไม่จำเป็นต้องแพง คนรู้คุณค่าของการแบ่งปันการเสียสละก็ให้กันฟรีๆให้กันถูกๆต้นทุนของชีวิตลดลงหมดแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนต้นทุนชีวิตลดลงก็ไม่ต้องหาเงินเยอะก็ไม่ต้องขึ้นราคาสินค้าและบริการให้มันแพงก็ไม่แต่ลดลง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 นะ เพราะงั้นเมื่อลดลงไปถึงแจกฟรีถึงให้กันถูกๆเนี่ยนี่แหละเศรษฐกิจที่ดีแต่ละชีวิตก็ได้ของกินของใช้บริการที่เป็นประโยชน์ต่อชีวิตเห็นไหมก็อยู่อย่าง มั่นคงยั่งยืนละอยู่อย่างพอเพียงละก็ซ้อนทำให้ใจเป็นสุขเข้าไปอีกก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงไปอีกก็ยิ่งมีแรงทำกสิกรรมไร้สารพิษดูแลสุขภาพทำการงานที่เป็นประโยชน์โอ้ทุกอย่างเหล่านี้ก็เสริมหนุนกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่หัวใจสำคัญมีกสิกรรมไร้สารพิษมีอาหารมีสุขภาพที่ดีแล้วต้องเป็นคนใจดีด้วย นะถ้าใจไม่ดีก็ไม่ได้นะต้องใจดีต้องลดกิเลสโลภโกรธหลงด้วยใจที่เป็นสุขแล้วก็พึ่งตนด้วยใจที่เป็นสุขแล้วก็แบ่งปันด้วยใจที่เป็นสุขนั่นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
นี่แหละทั้ง กสิกรรม ทั้งสุขภาพ ทั้งเศรษฐกิจก็จะไปได้ดีด้วยสิ่งนี้
ค่ะ ที่เล่ามาทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่วาทะนะคะ เป็นจริง
นะ ทำแล้วทำแล้วทำแล้ว
ทำแล้วนะคะตามมาดูได้ที่ไหนนะคะ
มาที่ชมัยมรุเชษฐ์ได้เลยนะเราทำแล้วเราทำแล้ว
โอเค ค่ะทำแล้วทำจริงนะคะ อย่างที่ภาพที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้นะคะ ค่ะท้ายนี้อาจารย์มีอะไรเสริมไหมคะ
อ้าวก็มาช่วยกันทำมาเรียนรู้ร่วมกันนะมาเรียนรู้กับหมู่มิตรดีเนี่ยพึ่งตน นะแล้วก็แบ่งปันนี่แหละ พึ่งตนในสิ่งที่เป็นประโยชน์ดำรงชีวิตอย่างประหยัดเรียบง่ายแล้วก็ประหยัดแล้วก็แบ่งปันกันอันนี้แหละจะทำให้ชีวิตเราอยู่เย็นเป็นสุขอย่างแท้จริงแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อผองชนอย่างแท้จริง
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะค่ะก็ตามท่านที่ผู้ชมได้เห็นนะคะ ก็วันที่ 25 26 นี้นะคะ งานตลาดบุญนิยมพร้อมผสมกับตลาดอริยะด้วยนะคะราคาตลาดบุญนิยม 4 ระดับนะคะราคาของต่ำกว่าท้องตลาดต่ำกว่าทุนเท่าทุนและแจกฟรีนะคะ ก็มีขึ้นในงานนี้เลยนะคะ 25-26 พฤษภาคมนี้ค่ะ ส่วนเรื่องที่อาจารย์ได้เล่าให้ฟังเมื่อครู่นะคะ ก็คือพี่น้องเราเหล่าจิตอาสาของกองทัพธรรมนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็ทำงานฟรีและแถมมีสุขภาพดีด้วยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามนะคะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ